สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ งาน Inter Live Commerce นะคะ Expo 2024 ค่ะนี่ อยู่ที่หน้างานเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าข้างในอ่ะจะมีอะไรบ้าง สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ มางาน ทันเลยทันเลยดีๆ เดี๋ยววันนี้มา พาทุกคนแบบ ช้อปปิ้งกัน อยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์นะคะมีแต่ผลิตภัณฑ์ไทยที่แบบดีๆทั้งนั้นเลย
สวัสดีครับท่านสวัสดีครับงานแถลงข่าวของ B นะครับตอนนี้ยินดีทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ International Live Commerce Expo 2024
อันนี้ทำอะไรอยู่คะแอป
นี่เขากำลังแนะนำหมอนยางพารา
ครับ Live Commerce Live with
โอ้ยดีจังเลยอ่ะ
อันนี้เรื่องขายดี
ผมที่ทุกท่านนะครับงานนี้
โอ้
บอกเลยว่าถือเป็นงานแรกของประเทศไทยนะครับเพื่อผลักดันสินค้าของไทย่ในเวทีระดับประเทศนะครับ
มีแต่ของดีๆเนาะ นี
รวมถึงวันนี้ครับถือเป็นครั้ง
เป็นแบบมีที่มาที่ไป
บูธนี้
แรกนะครับที่ทุกท่านจะได้มีโอกาสได้มาพบกับ
คีไรเดอร์จะเป็น NFT ค่ะชื่อดัง
เหล่าอินฟลูเอนเซอร์ครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือจะเป็น
ค่ะเขาก็จะดังใน
โอ้ยมีพระนารายณ์ด้วยอ่ะ
ต่างประเทศนะครับ ทั้งหมดเนี่ย
มีเฟซ
ใช่ตอนนี้เขาก็เลยทำออกมาเป็น figure แล้วก็มีอะไร
ทั้งหมดมี follower รวมกันเท่าไหร่รู้ไหม 100 ล้าน
นี่ตะกรุดด้วยค่ะ
กว่าเลย นะครับรวมถึงท่านนี้ครับที่
ก็ไลฟ์อยู่ของช่องตัวเองใช่ไหม
ประเทศไทยในการธุรกิจนะครับ
ทุกคนจะไลฟ์อยู่นะคะ
กับผู้ประกอบการไทยพร้อม
แด
ดีลพิเศษนะครับที่เราบอกที่ไหนไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ
อ๋อยแล้วไม่ใช่อะไร
แน่นอนว่างานนี้ครับกิจกรรมน่าสนใจของเราจะขึ้นกับ
มีกาล่าของเราด้วยค่ะนี่
เรามาติดตาม
แอป
และร่วมกิจกรรมนะครับกับบริษัทเหล่านี้ร่วมกันกับนะครับ
มีกาล่าด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็น
แม่มีกาล่าด้วยนะคะ
อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังของเรา
จริงเหรอ
ไม่ว่าจะเป็นร้อนตอนนี้เรายังมีเหล่าพันธมิตร
ทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
นี่นะคะก็ฝากมาอุดหนุน
ของกระทรวงอุตสาหกรรมจากไทยนะครับ
มาฝากบูธไว้ตรงนี้
มา F ได้เลย
และสามารถกิจกรรมนะครับ
อันนี้เราอยู่กับคุณ
ร่วมกันมามาก
mookworranit นะคะ
ใช่
เป็น
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดี
และเป็นส่วนกลาง
ทุกคนก็ไลฟ์กันไลฟ์กันทั้งคู่
ค่ะทุกคน ไลฟ์กันทุกคนเลย
ประเทศไปด้วยกันครับ
นี่
ซึ่งภายในงานนี้ครับทุกท่านจะได้พบกับบูธ
เสื้อผ้าใดๆอะไรก็มี
เสื้อผ้าใดๆ
ที่ นะครับจากประเทศไทยที่น่าสนใจ
งานก็คือชื่อว่างาน
มากๆและรวมไปถึงการสัมมนาหัวข้อต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ
Inter Live Commerce Expo 2024
มหกรรม live commerce นานาชาตินะคะนี่ก็จะมีแบบว่าคนจีนต่างๆเนี่ยมาแบบ
大家好，我是徐志贤，今天欢迎大家来到International Live
มาไลฟ์ด้วย นะอยู่ในห้องต่างๆอะไรอย่างงี้
E-commerce Expo
นี่ตอนนี้พี่บี้กำลังพูดอยู่บนเวทีนะคะ
2024 2024年 Live Commerce Live with You
คือพี่บี้คือพูดจีนได้ด้วยเลิศเกินพี่เมย์ก็ไลฟ์
2024年国际直播电商博览会，直播电商梦想起航。我是徐志贤，今天的主持人，你们可以叫我 B。此次盛会标志着泰国在推动本国商品走向国际市场
ทุกคนไลฟ์แข่งกันอยู่ อ๋อมีดอยคำที่นี่ด้วยนะคะ
แสดง
方面迈出重要的一步。今天，您将首次有机会与来自泰国直播女王们亲密接触，
กระเป๋าแบบไทยสวย สวยจริง
เธอเดินตามฉันมาเหรอ
捕捉粉丝怎样
ฉันเดินตามเธอไปทุกที่ฉันกลัวเหงาเดี๋ยวอยู่คนเดียว
穿越跟更多。在接下来的5天里，大家将享受来自泰国企业动乐趣，享受无与特别。
นี่ค่ะน้ำพริก ในงานนี้มีเยอะแยะโอ๊ยมีนางพญาค่ะ
此外，我们设有超过100个咨询活动场地，邀请到泰国和国际上具有线上销售经验的企业家参与，
พี่แฟงก็ไลฟ์ใช่เรามางานเดียวกันทุกคน
同时
งานไลฟ์
也有来自泰国的合作伙伴，例如有
ครับ โดยวันนี้ผลิตภัณฑ์ของเรานะตัวดังเลยเป็นวิตามินเหมือน
除此之外呢，我们
เออ
还推出活动印度部门销售
อืมครับ ครับ
我们将携手合作推出
เราไลฟ์ชนกัน
นี่ไง
ไลฟ์ชนกันครับ
ไลฟ์ชนกันครับ
มีคนบอกว่าน้องแฟงก็ไลฟ์บอกว่าใช่ค่ะ
ใช่ครับไลฟ์อยู่ด้วยกันครับ
ดูอันไหนก็ได้เดี๋ยวเจอกันหมด
ใช่
นี่อันนี้ช้อปปิ้งแล้วหนึ่ง
อันนี้คืออะไรอ่ะ ชอบแล้วเหรอครับ
น่าสนใจมากช่วงนี้ผม
ช้อปปิ้งแล้ว
ไวมาก นี่ผมเดินวนไปรอบหนึ่งแล้วเจ๊
อ๋อเหรอเออนี่ก็วนไปแล้วเหมือนกันนี่
ใช่ครับ
เรื่อง
น้องเฟิร์สอาจจะสนใจอันนี้
ครับพี่ชายไม่ใช่พี่ชาย
พี่ชายอะไร
พี่สาว
น้องเฟิร์สอะไรพี่อาจจะสนใจอันนี้
อันนี้ผมกินบ่อยมากเหมือนกัน
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งไม่ใช่ของเรา
มันจะมีช่วงหนึ่งที่เพื่อนของเรา
ที่เพื่อนของเราทำตัวน่ารัก
ให้เรากินอาหารหมาไม่ใช่ นี่มีอาหารหมาด้วยนะคะสำหรับใครที่มีน้องๆ สินค้าเยอะมากเลย save ไลฟ์หน่อยนะคะ คนไลฟ์เยอะมากสนุกเออมันเป็นการแบบขำๆสนุกสนุกเนี่ย นี่มีมาม่าด้วยนะ มาม่าก็มีสวัสดีค่ะ นี่มีสกอตด้วยนะคะนี่คนจีนต้องชอบแน่นอน เราเองก็ชอบ ขอบคุณค่ะ โอ้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยอยู่ก็ได้ เดี๋ยวเดินมาอีกทีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อร่อยครับทุกคน
สุดรอบ
พี่ได้มาชิมเหมือนกัน
คุณอเล็ก
อุ้ย
พี่ได้สกอตมาชิม
คุณอเล็กจะซื้อไหม คุณอเล็กจะซื้อไหมเขามีกระเป๋าสาม
เอามาจากไหนอะเนี่ย
นู้นเดินไปเลยเดินที่เขาให้
ตรงโน้นเหรอ ชิมได้ด้วยอ่ะ
ใช่แต่ว่าฉันได้มาเหมือนกันเอานี่
ไม่อะไรของใครเขามา
อะไรของเกลียดคำว่าอะไรของใครเขามาเหมือนแบบขโมย
ผมขอลองอีกอันได้ไหมครับ
ยังไงครับคุณ
อะไรของใครเขามา
ถูกต้องเห็นหยิบ
อร่อยมาก
ที่เขาให้มา
มาอยู่คนเดียวเลยแต่อันนี้คืออร่อยเลยอร่อย
อ่ะเหรอเดี๋ยว
อร่อยเลย
เลย
ชิม
นี่หรอ
สวัสดีค่ะ
ขอ say hello ในกล้องหน่อยนี่อ๋อสวัสดีครั่บ
ได้ค่ะนี มาดูอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
คนเยอะ ก็มาดูเทคนิคการไลฟ์นี่แหละครับ
เอานี้ต่อ
เนาะ
นี
เหมือนกัน่เลยเหมือนกันเลยเนี่ยก็แล้วก็มา
แล้วข้างหลัง
ของของกินก็
ดูของกินด้วย
แล้วข้างหลังคือสาว
มีใช่ไหม
ใช่นี่ก็มาชิม
สวยท่านหนึ่ง สาวสวยท่านหนึ่งให้ดูนี่ให้ดูเลยคนสวยคนนี้
ใช่ ใช่แล้วว่าจุ๊บของฟรีกินในงาน
พูดตรงไหนล่ะพี่อยากไปจังเลยอ่ะ
บูนูนสกอต
เอ้า ไปดิเพื่อนรออะไรแล้ว
แต่ละคน
เดี๋ยวผมรอนี่ก่อน
ที่ 29 รีบมาที่งานนี้ด่วนๆ
ผมขอชิม
อุ้ยชอบกินขนมพอดีเลย
เฮ้ยหนูอะไรหนูนี่อะไร
คือผมชอบงานนี้อยู่อย่างหนึ่ง
ค่ะเขาแบบเขาให้เราเป็นมิตรไง
เขาใจดี
หมายถึงว่าเรามีเป็นมิตรภาพ
จ๋า
กินขนมหรือยัง
ที่ดี
อุ้ยยังเลยครับพี่
อร่อยมากแล้วเขาบอกว่าไม่มีในออนไลน์มีแค่ที่นี่เท่านั้น
พวกเราก็คือแบบว่าเนี่ยเดี๋ยวสักพักเราได้ช้อปปิ้งกันอย่างจริงจังแน่นอน
เอาเหรอครับ ถ้ามีแค่ที่นี่ที่เดียวนี่แปลว่าถ้าวันนี้ต้องมาที่นี่เลยใช่ไหม
มีความ หวานเฮ้ยอร่อย
เหนียวมาก
ไม่เหนียวเลยกรอบมาก
ไป กินด้วยขอกินด้วย
โอเคเรื่องของกินมุกวอไม่ยอมแพ้นะคะ
ไปฟังเสียงคน ทุกคนกำลังให้ความสนใจสุดๆไปตรงนี้
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยดูดิ
เราต้องแยกย้าย
แต่เขาจิบจับแจ๊บ
กล่องละเท่าไหร่นะคะ
29 บาท
โอ้ยถูกมาก
ที่นี่นะทุกคน
โอ้อร่อยอ่ะ
กล่องเดียวมุกไม่พออยู่แล้วค่ะมุกต้องเป็นโหลค่ะ
กัดปู จริงเพราะว่า
แอปเรานี่ไลฟ์อยู่
อ๋อเพื่อนเองเหรออ๋อโอเค
แอปให้เกียรติด้วยในไลฟ์
มีกัดกรอบตรงนี้นี่สองสามมาอีก เอา
กัดกรอบก็มีกัดกรอบก็มี
กัดกรอบ นี่เราทำกันว่ามาอย่างดีกัดกรอบ
อร่อยมากหอมแล้ว เนี่ยไม่ให้เกียรติน้องเรียกชื่อน้องผิด
เมื่อกี้ก็บอกพี่ชาย เมื่อกี้น้องเรียกฉันพี่ชาย
โอ้อันนี้รองเท้า
อันนี้ของพี่ดีเจภูมินะ
เป็นรองเท้าเคชูของพี่ภูมิค่ะ
โอ้ยรองเท้ามันดูแบบ
ทำความสะอาดง่ายมาก
แน่น ใช่
เหมาะกับคนเลอะๆแบบเรา
ใช่
โอ้
ค่ะ
และอันนี้มัน
สำหรับ อันนี้จะมีเบสค่ะใช่น้ำหนักเบามาก
เบามากเลยนะคะ
นี่อาหารเสริมนะคะเมื่อกี้น้องเฟิร์สมาแล้วใช่ไหมคะนี่อันนี้อะไรบ้างอันนี้ไฟเบอร์
ค่ะ ใช่ ใช่ อันนี้เดี๋ยวแนะนำนิดนึงค่ะ เราจะมีทั้ง
อ๋อเห็นอันนี้เห็นโฆษณาว่าเป็นแบบไฟเบอร์จากแบบแพทย์อะเป็นไฟเบอร์อันเดียวจากแพทย์เนาะ
จากแพทย์ใช่ค่ะ เราเป็นไฟเบอร์เจลลี่ด้วยค่ะคุณมุกเพราะว่าตัวนี้เน้นเรื่องการขับถ่ายแบบไม่ปวดบิดเลยทานง่ายมากๆแล้วก็เป็นเจลลี่ที่แบบในรูปแบบกลิ่นผลไม้มีราสเบอร์รี่องุ่นชมพูแล้วก็แอปเปิลทานง่ายมากๆขับถ่ายแบบไม่ปวดบิด
โอ้ดีจังเลยดี อ๋อแล้วก็ อันอื่นก็เป็นวิตามินด้วยเนาะ
ใช่ วิตามินอันนี้คือตัวขายดีตัวดังมากๆ มีทั้งในเรื่องของความขาว ความป้องกันแดด แล้วก็เน้นในเรื่องของผิวอ่อนเยาว์ค่ะมี astaxanthin ต่างๆตัวนี้ออกใหม่ล่าสุด
เอ้ยเลิศมาก นี่กันแดดใช่ไหมคะ
เลี้ยงค่ะ
เลยเป็นกันแดดเนื้อบางเบาแต่ป้องกันทุกรังสี
โอ้ยดีงามมากก็มาช็อปกันได้ในงานนะคะตรงนี้ก็ซื้อได้เลยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ ที่โซล่านะคะมาได้
โซอล่ามาเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี่แหละนี่แหละ
แพนเค้กที่เขาเป็นดารา
อันนี้ดูน่าใช้จังเลยอันเนี้ย
อ่า
baby milk อันนี้หอมด้วยวะเออมันเหมือนแบบเป็นนมเนาะ
น้องหมาทานได้
เนี่ยดูดีดูน่าใช้
อันนี้เป็นของน้องหมา
แล้วก็มีสินค้าหลายตัวเลยนะคะ มีเซรั่มด้วยนะเซรั่มของเราแบบผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ
เนี่ย เยอะมาก ได้เลยขอบคุณค่ะ
แบรนด์บริการนะคะ
ขอบคุณค่ะได้เลยค่ะนี่ฝากด้วยนะคะเพลินสุดๆดูไลฟ์ก็เหมือนได้มาด้วยแล้วนะคะ นี่ใครเขามีแบบว่าสัตว์เลี้ยงก็แบบมาดูบูธ แถวนี้กัน
ไม่ใช่
น้องดาด้าซื้ออะไรบ้างเอฟอะไรไหม
ยังไม่ได้ซื้อเลยพี่มุกนี่ เจอพี่มุกได้ในงานด้วยนะคะทุกคนถ้าเกิด่มาตอนนี้อย่าลืมมากันนะ
<laughs> นี่ ใช ใช่นี่ดาด้าทักทายของพี่ด้วยนี่
พี่มุกไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์ใช่ไหม
ใช้อยู่นิดนึง <laughs> น้องบอกเอ้ย ดูสดเกิน
ใช่สดมาก อันนี้
ขนมไทย
接下来有请 Mr. 江伟 Minister
นี่ขนมค่ะ
มัดครับ
นี่ข้าวต้มมัด
นี่ส่งออก
ส่งออกเนาะต่างประเทศเนี่ยคือชอบมากชัวร์นะคะ
ต่างประเทศ ลองทานดูไหมครับ
ยังไงก็มา F ได้
อันนี้มีไส้ขนุน
โอ้ยขอบคุณค่ะยังไง
ไส้ขนุนครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะได้ชิมด้วยขอบคุณค่ะนี่ค่ะของทางร้านนะคะ อร่อยมาก เฮ้ยข้าวเหนียวนุ่มมาก เกรงใจ
ส่งมา40 ปีแล้ว
อะไรนะคะ
ส่งออกมา40 ปีแล้ว
สุดยอดเลยค่ะตั้งแต่ก่อนเราเกิดกันอีกเนาะ อร่อยมากขอบคุณค่ะฝากทิ้งด้วยได้ไหม ขอบพระคุณค่ะ coconut ball ช็อกโกแลตนะคะทุกคน นี่มีมาร์กหน้าด้วยแล้วก็มีแป้งนะคะ
แป้งนะครับกันน้ำได้นะครับ
อุ๊ยอยากได้
ลอง test ได้นะบอก เลือกได้นะครับจะให้หนึ่งอันเลย
โอ้ยขอบคุณ อันน่าจะต้องขาวสุดของหนู
ขาวสุดเบอร์0 เลยครับ
ทุกคนดูความกันน้ำนะคะ กันแบบ
กันน้ำกัน
100% จริงๆ
เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูได้ครับเดี๋ยวลอง test ได้เลย
<laughs>
นี่ฮะเนี่ยเขากันน้ำได้เดี๋ยวผมจะฉีดน้ำให้ดู
โอเค
คือ ไม่หลุดนะครับติดทน บอกเลยว่าเหมาะกับสาวไทยมากๆเลย
โอ้ยดีอ่ะ
กันน้ำกันเหงื่อคุมมันเป๊ะปังแน่ผู้หญิงใครได้ใช้สวยทุกคน
โอ้ยแต่ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือสีขาวเขาว่ามันเป็นขาวที่ถูกต้องคือปกติอะมุกอะ หาแป้งสีขาวยากเพราะว่ามุกขาวมาก
ใช่ไหมครับ
คือมุกต้องไปใช้แป้งของเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อันเนี้ยขาวจริง
อันนี้แบบเหมาะสำหรับผิวของคนเอเชียเลยไม่ใช่คนไทยนะ คุณมุกลอง test ดูได้
ได้เนี่ยอย่างเงี้ยเนาะ
แล้วคือเนื้อแป้งบางเบา
ทั้งแบบเบอร์หนึ่งเบอร์สองเนี่ยมุกก็ยังใช้ได้อยู่เลยอะ
ใช่
เบอร์ศูนย์เลย
เบอร์ศูนย์เบอร์ศูนย์
นี่ครับแต่ผมให้ไปเลย
โอ้ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ฝากด้วยนะคะฝากด้วยนะมาช็อปที่นี่กันได้ <laughs> ขอบคุณค่ะนี่น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งไทยมีค่ะ
ของดีของไทยเรานะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นน้ำผึ้งอะไรนะคะนี่
มีน้ำผึ้งดอกไม้ป่า น้ำผึ้งดอกลำไยค่ะ ลองชิมดูก่อนไหมคะ
อ๋อ โอ้ยไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
ฉันมีแต่เบอร์
แต่ชอบกินน้ำผึ้งมากเนี่ยใครมาก็สามารถมาได้นะคะ นี่เขามีแบบแล้ว packaging เขาแบบน่ารักมาก ดีงามดีงาม <laughs> ไม่รู้กี่นาทีแล้ว <laughs> อาจจะประมาณ10 นาทีเพราะว่ามุกไลฟ์ตั้งแต่แบบประมาณบ่ายโมงกว่าๆนี่มียาดม <laughs> อันนี้ครีมค่ะ เรา <laughs> สกอตเรามากันแล้ว เดี๋ยวบุ๊กไปเดินซอยแรกดีกว่ายังไม่ได้เดินซอยแรก พี่น้ำ AR ค่ะมาด้วยกัน <laughs> ดีค่ะ ชอบที่แบบว่าเดินเดินก็จะเจอเพื่อนๆไลฟ์อยู่ ไลฟ์กัน
โอเค
เดี๋ยวพอดีไลฟ์อยู่แป๊บนึงนะคะ
ท่าน และต่อไปนะท่านรัฐมนตรีและคณะจะเข้าไปเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์
พี่
ทองท่านรวมของ
อันนี้คืออะไรคะ
ต่างๆนะครับ
นี่ค่ะ เป็นตัวนี้เป็นสเปรย์ระงับกลิ่นกายทำจากสารส้ม
วันนี้ก็หมดหน้าที่ของผมแล้วนะครับเดี๋ยวขอขอบคุณผู้
เมื่อก่อนเราใช้สารส้ม
ว้าว
ต่างๆด้วยนะครับ
เป็นก้อนแบบนี้
ใช่ใช่ใช่
ใช่ เราเอามาทำให้มันแบบอย่างเงี้ยเป็นสเปรย์ที่ใช้ง่ายขึ้นค่ะ
ที่เดินเข้ามาในงานวันนี้ ผมรู้สึกว่าดูเยอะดู
ก็แค่ฉีดไปเลย
อ๋อ ฉีดที่รักแร้รัก
รักแร้
今天
อะไรอย่างงี้ใช่
非常感谢
ใช่
ไหมคะ
部长还有所有的嘉宾，接下来部长和
ไม่มีสีไม่มีกลิ่นแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ก็คน
อ๋อไม่ระคาย
团队
ที่แพ้ง่ายใช้ได้
เคืองเนาะ
各个活动的安排。
ใช่ค่ะ
อุ้ยแต่มุกนี่ระคายเคืองง่ายมาก
今天我就到此结束，
ให้ดู
มีการ
我现在
นะคะ
certify เรียบร้อยกับแบบพวกสถาบันนะคะว่าคนแพ้ใช้ได้แน่นอนเป็นสถาบันผิวหนังเลย
我想这就是一个去看看所有的路。今天如果说看很多有趣的路，
อ๋อดีมากดีมาก
期待下次再见。
ตัวนี้เป็น body oil ค่ะ
今天 活动到此为止，祝大家平安，我们下次再见，
เอ้ยเลิศเลิศเลิศ
ค่ะ ประมาณนี้
谢谢大家。
ขอบคุณค่ะ
นะคะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ อันนี้ไม่มีอะไรมากบูธของเราเอง <laughs> บูธของมุกเอง ใช่กาล่า
ขายหน่อยขายหน่อยกันละ
กาล่านะคะ ฝากด้วยนะคะ นี่ สีที่วันนี้ใช้อยู่ก็ของกาล่า เอ้างงไปหมดเลยนะคะ <laughs> วันนี้ก็ใช้แท่งเนี่ยใช้ทั้งแท่งเทาแท่งเทามุกก็จะใช้สี07นะมันจะเป็นชมพูชมพู
Wish we
ใช่อยู่ที่สามย่าน ใช่แล้ว
มันยังไงไม่มาดูเขาขายของ
มันเลิศปะคือเลิศปะ
ที่สุด ที่สุด
ของฉันเอง ฉันเอามาไลฟ์จริงๆซื้อได้เลยกาล่าถ้าชอบแนวชมพูอ่ะ
จริงไหม คุณพี่ซื้อได้เลยสีไหนคือดีที่สุด
ก็ต้องเป็น01 07อะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็น08 11นี้
แล้วที่มันอยู่บนแบบริมฝีปากอันเอิบอิ่ม
อยู่บนริมฝีปากอันนี้นะคะ เป็นผสมกันเพราะอันนี้จะอยู่ติดทนกว่าเหมือน feel tint มุกอันนี้ใช้07
อ่า อ่า
ตรงนี้อ่ะก็แบบเอา11แต้มข้างใน
คุณพระ
คุณพระช่วย
แล้วทำไมมันติ๊กถูกได้คำว่านางฟ้าขนาดนี้วะเนี่ยโอ้ยมันอวยกันเองขนาดนี้วะ
มัน อวยกันเองงงเดี๋ยวแอบให้ตังค์ใต้โต๊ะ <laughs> อวยเพราะว่าอวย
เฮ้ยแต่สีน่ารักมากเลยนะพี่มุกนะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะนี่มา
มันเหมือนแบบ
F กันได้
ได้นะครับผม สีมันเหมือนแรปปิดทางที่มันช่วงนี้ก็จะเป็นเทรนด์
ใช่นี่อันนี้แรบบิททางเลย
โอ้ขออนุญาตติดดูหน่อย
ลองได้เลย
ผู้ชายสามารถใช้ได้ไหมพี่
ใช้ได้เลย
เอาเราเว้ยเอาเราเว้ย
<laughs> เอาละเว้ย เอาละวา เฮ้ย
มันแก่ไงพี่
มันอย่างนี้ มันจะเป็น
แล้วทำให้เป็นจริงนะ
ปึ๊บนี่ดึงออกมา แล้วก็ตรงนี้หมุน ฝากช่วยพี่เขาด้วย อย่างนี้แต่ออกมาเยอะ
ช่วยด้วย ทำยังไงพี่ทำด้วย พี่มุกคร
<laughs> ขำขอับคุณค่ะเลิฟ
บ อ๋อ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถ่ายคลิป
อ๋อ
ที่โตยินจีนนิดนึง
อ๋อได้เลยค่ะได้เลย
ครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวเราถ่ายคลิปด้วยกันครับ
อ๋อไลฟ์อยู่เหมือนกันใช่เดี๋ยวฝากถือให้หน่อยได้ไหมคะ
เอาไลฟ์อยู่ครับ แฟนคลับจีนครับแฟนคลับจีนครับ你好สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเราทุกคนบอกว่า Life Go China ได้ไหมครับโอเคมา Life Go China ขอบคุณครับ
ใช่นะ ไปไปไปเรามาดูมีอะไรอีก <laughs> ชึบ คนเยอะมาก แบงค์มาแล้ว
สวัสดีครับ
แบงค์มาแล้ว
ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไร
ไม่รู้ว่าทำไมรถติดมาก ผมขอโทษผมยอมรับผิดก่อนว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมมาสาย
ไม่เป็นไรมาทัน
มาเข้างานพอดีใช่
งาน ใช่งานมันยังมีอีกนะตลอดเรื่อยๆ
อันนี้ อยู่กับคุณ mookworranit นะครับนี่ครับ
แต่ละคน
แล้วก็ฟุกนะครับ เมื่อกี้เห็นพี่เมฆไปไหนแล้ว
เออใช่ พี่เมย์ก็เดินเดินแถวๆนี้นี่อยู่นี่
อ๋ออยู่นี่
แม่ก็คือดอยของอยู่
อ่ะ
กาวิด
ได้เลยอันนี้อะไรคะ
ที่คุณมุกเคยรีวิวใช่ไหม
โอ้อันนี้เคยรีวิวแล้ว อันนี้ก็ใช้อยู่นะคะ
ผลิตภัณฑ์จาก
อันนี้เป็นเรตินอลทุกคนใครไม่อยากแบบหน้าแก่หน้าอะไรอย่างงี้
ใช่
ใช้อันนี้นะคะ แล้วสำหรับมุกช่วยเรื่องสิวด้วยนิดนึงแบบหมายถึงว่าถ้าเราใช้ไปนานๆ
สิวจะไม่ขึ้น
ชอบแล้วมุกเอาตัวอื่นได้ไหมอันนี้มุกมีแล้วไง
ได้คุณมุกวันนี้ตัวอื่นได้เลย
ตัวนี้หน่อยไหมคะเป็นกันแดดค่ะกันแดด
ตัวนี้เป็นกันแดด บางเบามากเลยคุณมุก
ได้เลยยังไงบ้างคะ นี่ อันนี้ทาตัวหรือว่าทา
เป็นทาหน้าค่ะ
อุ้ยแล้ว
เป็น heavily encapsulate ใช่เบาบาง
เบาๆ แล้วก็รู้สึกเย็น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 ๆด้วยเนาะ
ค่ะ คุณเมฆเอาไปลองแล้วเมื่อกี้
พี่เมฆเฮ้ยพี่เมฆเอางั้นเอาคนละอันกับพี่เมฆ
เอ็ม
ได้ค่ะ
กราวิดดีมาก
ชอบมากเอาเน็ตไม่ได้เหรอ เสร็จแล้ว
เร็วเกิน
อ่ะ
เนาะเป็นตัวนี้เนาะหรือคุณมุกจะเอาอีกตัวหนึ่งไหมเลือกได้นะ
ได้ได้ เอาอันนี้ก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อใช้ต่อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช้แล้วใช้อีกนะคะ
โอเคได้เลยค่ะ นี่นะคะ
ขอบคุณมากเลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฝากแบรนด์ด้วยนะคะ ก็มาที่งานนี้ได้ค่ะ เอ้ยพวกเรายูปินด้วยกันหมดเลยค่ะ
ยูปิน ยูปิน
นี่มันคือแก๊งอะไรอ่ะแก๊งผู้สูงอายุเหรอ
ฉันเคยเล่นเป็น แฟนเก่าน้อง
เอาเหรอ
แล้วน้องจำไม่ได้ว่าเล่นด้วย
โอ้ยแอปเปิลหน้าเปลี่ยนเหรอ
มินิทไงมินิท
ฉันจำได้แต่แค่ไม่รู้ว่าคู่กับใคร
แต่ อ๋อ
อ๋อใช่แต่คู่กับ
เออนี่ วัยเด็กของเรานะคะพวก
ออกัส
แก๊งผู้สูงอายุ
วัยเด็ก
แต่ตอนนี้เราสูงอายุ
ตอนนี้
เราสูงอายุแล้ว
วัยสาวสาวสะพรั่ง
แรง โอเค
สวัสดีจ้าเอ้ยเจอกันอีกแล้ว
อุ้ย
เราเจอกันอีกแล้วอุ้ยเราเจอกันอีก
ชอบงานนี้
สวัสดี
แล้วอุ้ย
มาก
ค่ะ
สวัสดีจ้า
ไลฟ์
น้อง
สวัสดี
ซ้อนไลฟ์ซ้อน
ตู่
ค่ะไลฟ์
ไลฟ์
ฉันชอบงานนี้สุดๆ
ซ้อนไลฟ์
ต้องเรียก
สุดๆ
น้องตู่เพราะว่าจริงๆ
จริงๆเป็นน้องนะ
เป็นน้อง
คือทุก
พี่ตู่
แต่เรา
คนเรียกหนูว่าพี่แต่ว่าเปลี่ยนทุกคนเรียกพี่ต่อไปก็ได้ค่ะไม่เป็นไรทุกคนจะสะดวกแบบนั้น
เออแต่ว่าถ้าชินขนาดนั้น
ชินนะว่าเป็นพี่ตู่
ทุกคนชินมาก
บุยบุย
นี่ไงสวัสดี3 ล้านคนที่เข้ามานะคะ
อุ้ยคนดูเยอะ
นี่คนเยอะ
เยอะมาก
มากเลยอ่ะ
มาก
ทิปคุณดูทิปเราคิดไปก่อนพูดไปก่อน manifest
สวัสดี 20 ล้านคนโอ้โห
เอ้ยอันนี้แหละถูกต้องถูกต้อง
47 ล้าน
ถูก
โอ้
คน
ต้องถูกต้องอย่างถูกต้อง
โหเยอะมาก นี่
สวัสดีค่ะ
แบรนด์ของพี่ออมค่ะ
ใช่แล้วค่ะพิม
นี่ก็เป็นเครื่องสำอางแบรนด์พี่ออมนะคะ
ใช่ติดตามน้องมุกอยู่นะมา
อุ้ยขอบคุณค่ะเออได้เลย
X กับฟีนบ้าง เพราะเห็น X จากกาล่าอยู่
ใช่ใช่แล้วนี่นี่เนี่ย
ใช่
ค่ะ
น่ารักน่ารักน่ารักเลย
พี่พิมเป็น partner พี่ออมได้เลย
แม่เดี๋ยวหนูกลับมานะ
อ๋อเหรอคะ
เรามีหลักฐานทางการค้าแล้วเรียบร้อย
ใช่เดี๋ยวหนูกลับมาเอาของ
ได้เซ็ตไว้
นี่มีแต่น่ารักนี่
ใช่น้องมุก
cushion เล็งอยู่นี่
เหมาะกับมุกมากเพราะว่า
อ๋ออันเนี้ยที่มันเบาๆใช่ไหมคะยังเลยค่ะ
หนูได้ลองยัง เป็น tone up เซรั่มขออนุญาตลองให้มุกนะ
อันนี้อะไรคะ
เป็น tone up เซรั่มที่ขายดีที่สุดใน TikTok นะคะ
อ๋อ เป็น tone up ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ เวลาเกลี่ยมันก็จะแตกตัวแล้วก็เกลี่ยง่ายๆค่ะ แล้วก็มันจะเป็นทั้ง primer แล้วก็เป็น
อ๋อโอ้สวยจังเลย
tone up แล้วก็เป็นทั้งบำรุง
อ้ายสวยสวยสวยขอบคุณค่ะ
ใช่เนี่ย แหละแล้วก็เดี๋ยวให้ไปด้วยค่ะ เดี๋ยวให้ไปด้วย
<laughs> ขอบพระคุณค่ะเออนี่โทเอาเอ้ย
ใช่
tone up ขึ้นมาผิดฝั่ง
เดี๋ยวบอกพี่ออม เดี๋ยวพี่ออมว่าเผื่อน้องมุกมา
ได้ได้ฝากความคิดถึงถึงพี่ออม
ได้เดี๋ยวขอจัดเซตให้น้อง
ไอ้ขอบคุณค่ะ
ลองเล่นก่อน ลองเล่นก่อน
เล่นเล่นได้
เพราะว่า cushion เรากรีดออกมาแล้วมีน้ำด้วย
อ๋อได้เลย
ขออนุญาตเอา spatula
มุกเห็นพี่ออมมุกก็ติดตามพี่ออมอยู
พี่อ่อมขอบคุณมากเลย
ใช่แต่ทำกาล่าทำเป็นตัวบัตรอย่างงี้ค่ะ
แต่ว่าหนูก็จะทำต่อด้วยป่ะ
ใช่อะไรนะคะ
หนูมีสัญญาต่อ
อ๋อหนูก็ทำกับเรื่อยๆค่ะทำแบบกาล่าเรื่อยๆมุกก็ทำตัวต่อไป
อ๋อ เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นว่ามันจะมีน้ำแร่ ไหลออกมา
อ๋อดีดีดี
เนี่ย ใช่
อ่ะอันนี้เป็นตัว
ไม่รู้ เดี๋ยวกาล่ามาเล่นงานพี่แล้วตอนนี้เราเล่นนะเล่น
ไม่ ไม่หรอกค่ะเราคนละสิ่งอันนี้คนละตัวกันอ๋อดีดีดี
ใช่ค่ะ ก็จะแบบเป็นงานแบบบำรุงด้วย แล้วก็เป็น cushion ด้วย เป็น foundation ด้วย
อ๋อโอเค่
ใช เดี๋ยวให้ tone up ไปใช้ด้วยน้องมุก
เลิศมาก ขอบพระคุณค่ะ
cushion เบอร์ 1
นี่อันนี้นะคะข้างหลังเป็นกันแดดนะคะ คนเยอะเศรษฐกิจดี
มาผูกตะกร้ากับฟรีนได้นะมาผูกตะกร้ากับฟรีนได้นะ
ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ได้เลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณค่ะ love love
ครีมมันเป็นแบบเป็นครีม to powder นะคะ ก็คือเกลี่ยแล้วไม่ต้องเซ็ตแป้ง
อ๋อ โอเคได้
ใช่
ขอบคุณสำหรับครีมนะคะ
สีม่วงค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะอาฝากผู้จัดการเลยนี่ทางนี้มีโกโก้นะคะ ชึบชึบชึบ จะบอกว่าอันนี้ก็มีเครื่องสำอางหลายอย่างนะคะเมื่อกี้เราไปที่บูธกาล่ากันมาแล้วอันนี้ขายอะไรบ้างคะ
เป็นกาแฟช่วยคุมความหิวครับ
อ๋อคุมหิวตายอดรักอันนี้ก็คือแบบ น่าจะขายที่จีนดีเลยนะเนี่ยนะ <laughs> ใช่ค่ะ นี่ก็ฝากด้วยนะคะ ไปทานข้าว
ใช่ยินดีที่ได้เจอนะ
ขอบพระคุณขอบคุณค่ะ เมื่อวานเพิ่งเจอพี่ตินาเออคิดถึงพี่ออม
พี่นามาไลฟ์ประจำเลย
อ๋อ สวัสดีค่ะวันนี้ขายอะไรคะนี่
อันนี้จะมีเป็น skincare เซรั่ม day cream night cream แล้วก็เป็นกันแดดใช่ค่ะ
ว้าว
โปรโมชั่นวันนี้ก็1แถม1เลย
อ๋อมาที่นี่หนึ่งแถมหนึ่งเลยเฉพาะในงานนะคะมากันได้งานถึงวันไหนนะคะ
เฉพาะในงานค่ะ วันอาทิตย์เลยค่ะ
ถึงวันอาทิตย์
5 วันเลย
โอเคมากันได้ฮะ
พี่มูฝากเจ้า
สินค้าหน่อยอะไรอันนี้อะไร
อันนี้คือเหมาะกับเจ้ามาก
ถ้าอาบน้ำไม่ใช่นะ
ถ้าอาบน้ำไม่ใช้น้ำ
แอปไลฟ์อยู่แอปให้เกียรติด้วยในไลฟ์
อ๋อลืม คิดถึงเพื่อนมากเลย
พี่ตู่ แอปน่าเกลียดมากแอป
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อย่าพูดอย่างนั้นเอาไว้วันที่แบบเราแบบ
นี่ค่ะลองเช็ดแล้วดีแบบสดชื่นสุดๆ
แล้วทำไมต้องแบบโปรโมทว่าเหมาะกับฉันเห็นไหม
แอปบอกว่าเหมาะ กับมุก
คิดถึงเพื่อนคิดถึงเพื่อนเฉยๆแต่มันดีจริง
น่าเกลียดมาก โอ้ยแต่ดีดีใช่ไหมคะ
ขอทดสอบนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
นี่เป็นไง
มันจะมีฟองเล็กๆเกิดขึ้นนะคะ
นี่ อ๋อมันก็คือเหมือนมีสบู่ด้วยนิดนึงอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็น step ที่หนึ่งส่วน step ที่สองอะค่ะ
งานอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์นะคะ
อ๋อมันก็เป็นสอง step เหรอคะ
ใช่
step ที่สองเป็นเหมือนการล้างออกพร้อมบำรุงผิวนะคะมีอะโลเวล่าแล้วก็วิตามินอีผสมอยู่ด้วย
งาน Live Commerce นะคะ ก็จะมี product ของคนไทยนะคะเต็มไปหมดเลย ทุกประเภทจริง
ใช่ค่ะ
แบงค์อันนี้เหมาะกับแบงค์คนไม่อาบน้ำ
ๆเรา
อันนี้เราควร
อะไรนะ
เหมาะกับคนที่แบบประหยัดเวลาอาบน้ำประหยัดน้ำ
ขอบพระคุณค่ะ
สำหรับคนที่ขี้เกียจน้ำเอ้ยขี้เกียจอาบน้ำแบบผมนะ
ไม่การอาบน้ำแบบไม่ใช้น้ำ
ได้เลย
โทษนะครับขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ
ของกิน
นี่มี
เส้นตราชอช้าง เส้นมีซอสพร้อม
โอ้ยน่ากินน่ากินอ๋อ อันนี้หนูกินบ่อยค่ะหูฉลาม
ขอบพระคุณค่ะ
ชอช้าง
เส้นอบก็ดีนะคะ ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวมุกไปจบที่บูธของมุกแล้วโมนี้มุกมีบูธมุกที่นี่ด้วย ไม่เจอมุกเลย มาหรือเปล่างานนี้ โอเคขอมาจบที่บูธของตัวเองนะคะ ขออยู่บูธนี้ <laughs> นี่นะคะฝากด้วยนะคะของกาล่าของเราก็ยังอยู่ที่นี่นะคะนี่แล้วก็มีกันแดดนะคะหลายๆอย่างในเครือเดียวกันนะคะ เบนูทราก็อยู่ที่นี่ฝากด้วยนะคะ นี่ชึบที่ปากแล้วก็ใช้อยู่ ฝากด้วยฮะ นี่ โอเคสำหรับใครนะคะที่จะมาก็สามารถมาได้เลย Live Commerce นะใช่ตอนนี้อยู่ที่ Live Commerce นานาชาติสามย่านมิตรทาวน์นะคะสำหรับใคร ไอ้กาล่ามาด้วยสวัสดีค่ะ โอ้ยเพิ่งได้อ่านนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถมาได้เลยที่นี่ก็หลายๆแบรนด์มีโปรโมชั่นดีๆให้กับเรานะคะแล้วก็ อ่ะกลับมาที่หน้างานอีกครั้ง Interlife Commerce Expo นะคะ 2024 มากันได้เลยค่ะทุกคน ส่งออกสินค้าไทยนะคะให้แบบมันปังๆจึ้งๆกันนะคะยังไงก็ฝากสินค้าไทยไว้ด้วยนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยค่ะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย